เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์จะมาทำผัดพริกสดนะคะ อกไก่ใส่ใบโหระพานะคะ อกไก่ใส่โหระพานะคะ เมย์ก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ช่วงนี้น้ำมันฝาเหลืองขาดตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะ หมดเชลฟ์ไปกี่ครั้งนะคะ ได้ขวดเล็กมา ต้องเอามาใช้ก่อนสองขวด ก็เมย์ก็ตำพริกนะคะ ขี้หนูจินดากับใบ <laughs> กระเทียมนะคะ กับพริกขี้หนูจินดาไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูกินอยู่ง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะคะ ก็ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ พอหอมได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็อกไก่ที่เมย์หั่นไว้นะคะ นี่จะเป็นแบบไก่อ่อนไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็จะผัดคลุกเคล้าไก่กับพริกให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผัดไปเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะ จนไก่สุก เริ่มสุกแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เหมือนเรารวนไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาจะได้แทรกเข้าเนื้อไก่นะคะ ก็นิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเค็มมากไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มันหอยนะคะ <laughs> ใกล้หมดนะคะ ก็จะใช้ให้หมดเลย ใช้ให้หมดก่อนนะคะ ก็ซื้อขวดใหม่มาสำรองไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อไก่นุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ หั่นซอยมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ของที่เราซื้อมาเนาะ ล้างน้ำสุดท้ายก็แช่ไว้นานๆ ก่อนที่เราจะมาทำปรุงนะคะ แล้วก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะปรุงนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ รสดีหรือคนอร์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบผงนัวก็ผงนัวโรยลงไปเลยนะคะ พอเมย์ใส่ผงปรุงรสแล้ว เมย์ก็จะไม่ใส่ผงนัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดน้ำตาลนะคะ ตัดโด่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครชอบหวานก็ตามสะดวกนะคะ แต่บ้านเมย์ไม่ค่อยทานหวานกันนะคะ ก็ซอสปรุงรสนะคะ ภูเขาทองนะคะ เราก็ยังต้องใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมย์ใส่น้ำปลาไปบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยมาปรุงรสกันนะคะ มาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ รสนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติที่เราปรุงไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายของเมย์ก็นี่นะคะ โหระพานะคะ ล้างทำความสะอาดไว้นะคะ ก็เด็ดตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็โรยลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะปิดไฟก่อนนะคะ เพราะว่าโหระพาก็จะสุกง่ายนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผัดอกไก่นะคะ ผัดพริกสดอกไก่ใส่โหระพานะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ